ไปส่องความน่ารักความสดใสของน้องยูจินกันหน่อยครับลูกสาวของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าหนึ่งสิ่งที่หลายคนเนี่ยรู้จักแล้วก็ติดตามน้องยูจินมาเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าพูดถึงชื่อลุงเชิดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหนะทุกอย่างเนี่ยต้องหยุดลงทันทีนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับแล้วคุณแม่เนี่ยบอกว่ายูจินวางลงนะฮะก็จะไม่วางเนี่ยจนกระทั่งต้องบอกว่างั้นบอกลุงเชิดนะลุงเชิดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมวางเลยทันทีนะครับไม่มีการต่อล้อต่อเถียงใดๆทั้งสิ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็ทุกเรื่องเลยนะครับที่น้องยูจินเนี่ยบอกไม่ฟังนะครับพูดคำว่าลุงเชิดขึ้นมาเท่านั้นแหละน้องยูจินเนี่ยจะหยุดเลยทันทีครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสิ่งครับที่ไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่เป็นชื่ออะไรทั้งนั้นแต่น้องยูจินกลัวนะครับนั่นก็คือเสียงลมนั่นเองครับคุณผู้ชมคลิปล่าสุดเนี่ยที่คุณแม่นั่งไลฟ์สดอยู่เนี่ยเผอิญนะครับว่าลมพัดแรงเกินนะครับน้องยูจินก็ทำหน้าตาแบบกลัวเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งคุณแม่เองก็ถามว่าน้องยูจินกลัวหรอนะครับน้องยูจินก็บอกว่าใช่กลัวลมนั่นเองครับคุณผู้ชมไปดูความน่ารักความสดใสของน้องยูจินสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้กันหน่อยครับ
อุ้ยลมแรงมากทุกคน ช่วยด้วยลมแรงมาก
วันนี้
ไม่ต้องกลัวหมามีอยู่นี่เอาหมามีกอดไว้ ลมไปเลย ลูกกลัว ลมออกไป โอเค ไปแล้วเห็นไหม แม่หมามีสั่งได้เห็นเปล่า ใช่ไหม ลมไปหรือยังลูก
แล้ว
ไปแล้วยุตัวอะไรจ๊ะ คุณยายนะ
ไม่ติดแล้ว
ใจแม่มีสั่งบอกว่าไปเลยใช่ไหมคะ
ติดแล้ว
อ๋อพี่ปิดแล้วใช่
นี่
เย้